แนวมาฝากกันนะครับ ยาแก้เจ็บท้องมานะ เอาวิดีโอหรือภาพนิ่ง ครับน้องเลิฟผมมาเยี่ยมไข้คนป่วยต้องขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ เห็นเพื่อนเขาป่วยก็จัดเลยครับวันนี้แล้วก็มาที่นี่นะครับ ถ่ายไวๆ โฟกชอบตรงไหนลูกไปเลือก
นั่งหลายคนนี่
บรรยากาศนะครับ นี่กะเพราทะเลนะครับ อันนี้เชอรี่ชอบอ่ะ
อันนี้ไอกินเมื่อไหร่เนี่ยไอกินในเมื่อไหร่เนี่ย
อีกแล้วนี่อะไรกุ้งซอสมะขามครับมาสองจานเลย น้องปาล์มน้องเรือผมกับเจ๊หญิงจัดให้ต้องขอบคุณมากนะครับวันนี้สุดยอดครับ เดี๋ยวจะไปจัดไอ้หมูหันหม่อม
มอมถนัดแดกครับ
เจ๋ว อะไรนี่
เอาเลยเอาเลย
กุ้งชุบแป้งทอดนะหนูชอบ อะไรนี่ปลากระพงนึ่งมะนาวเหรอเอามาโต๊ะนี้สิคะแม่ค้าไปไหนอะ
เอาให้ป้าวางก่อนจ้ะ
โอ้ <laughs> ป้าบอกค่อยๆมาด้วยไม่ทันใจดิ
จ้ะ
จ้ะเดี๋ยวทวดให้เพื่อนๆมากินด้วย
จ้า
โอ้ร้านนี้ ขายจนได้ซื้อที่ซื้อทางแล้วเนี่ย แต่ก่อนตรงนู้นเช่าใช่ไหมทุกวันนี้ซื้อเองแล้วนะ
อาจ้ะ
เนยดีใจด้วยนะครับ ผมเป็นลูกค้าตั้งแต่สาขานู้นนะ
ขอบคุณ
ครับ กลับมาใหม่
ปลาตั้มอีกคู่หนึ่ง
กุ้งชุบแป้งเอ้ยกุ้งเนี่ย
ซ่อม
ทอดมันกุ้งทอดมันกุ้ง
กุ้งชุบเออทอดมันกุ้ง
ให้แม่ยายกินได้อันเนี้ยให้แม่ยายกินด้วย
เออไปนู่นไปนู่นก่อน
ลิ้นเริ่มรัวนะครับ เพราะน้ำลำไย
ตอนนั้น
เรื่อยครับโต๊ะจีนนะครับ
พวกอิ่มหรือยังเอาทั้งพวก
น้องเฟรดินชอบนะครับ กุ้งชุบแป้งทอดหนูชอบใช่ไหมคะไปกินท่าที่ทำตาฟินๆให้ดูหน่อยแน่ น้องฟุกไม่เล่นกล้องหรอกมั้ง <laughs> เสี่ยปาล์มจัดอีกครึ่งโลแล้วไซส์ใหญ่ๆครับอ้าวไปทาน โอ้เสี่ยปาล์มจัดเต็มอีกแล้ว ทางนี้ไม่อยากให้ดูเลย <laughs> ต้องขอบคุณน้องเด้อผมมากๆครับ ปาล์มจัดมาอีกแล้ว
มาเรื่อยๆครับ
ขอบคุณมากครับมาฉลอง ยังไม่หายใช่ไหมเขาก็คิดถึง
ฉลองฉลองคนป่วย
เพื่อนเลิฟเขามาคิดถึงกันเนาะจัดเต็มจริงๆวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า วันนี้เสี่ยปาล์มจะจัดอะไร
อาหารเราจะหมดเท่านี้หรือไม่
ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณน้องหญิงมากนะครับ วันนี้จบทริปครับ ขอบคุณครับ ใช่ครับครับครับขอบคุณมากมากร่ำรวยเงินทองที่มาเลี้ยงพี่ครับอ๋อไปเดินทางปลอดภัย